โอ้ยร้อน สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมมาดูนะครับหนึ่งวันในอู่ซ่อมรถแต่วันนี้ก่อน วันนี้เอาของเจมส์ตีวันนี้ถ่ายหนึ่งวันในอู่ซ่อมรถ
ครับผม ยินดียินดี
ติ๋มปะวะมันติ๋มปะวะ มันไม่ติ๋มหรอกหนึ่งวันในอู่ซ่อมรถเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นอะไรเพราะว่ารถมาทำเยอะมากนะครับวันนี้อันนี้มาทำใหม่ใช่ไหมคุณตี
ใช่
นี่มาทำใหม่นะครับผมแล้วก็อันนี้รถคุณตีอยู่แล้วนั้นรถผมพังนะนั้น
เออ
กำลังทำอยู่นะครับโอ้โหรถมาเยอะเลยอะ ทำอะไรเนี่ย
เปล่าครับ เรื่องเล่นเล่นเล่นชิวๆเรื่อย
ไอ้แต่พูดในลำคอ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อของนะครับผมมาทำกับข้าวให้ช่างกิน ติ่มชิบหายในคลิปเพี้ยเลยแต่มึงอยู่บ้านนะแล้วมึงอันนี้นะมึงติดเตามึงจะถอยไปไหนล่ะ
มึงอย่ามาใกล้กูสิ
มึงติดเตาให้กูนะเดี๋ยววันนี้ติดเตานะครับเดี๋ยวพามาเดินชมก่อนนะครับมานี่มา
เออ
นี่นะครับผมเป็นอู่ของเรานะครับของก็จะเยอะหน่อยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับคุณตีทำอะไร
ลกเลย กำลังอัปเกรดครับ
อัปเกรดเป็นอะไรครับเนี่ย
อัปเกรดเป็นอะไรครับอัปเกรดเป็นวัวมั้ง <laughs> ถามแปลก
ไอ้เหี้ยกูก็ถามดีๆกวนตีนกูเฉยโอเคทำไปนี่รถวันนี้ก็มีเยอะนะครับผม1 2 3 4 5มี5คันนะครับรถไฟฟ้าที่กำลังอยู่ในอู่นะครับผม ไม่เสร็จสักทีและเหี้ยเนี่ยดองชอบดองงานลูกค้าด้วยมึงดูรถคนอื่นเต็มไปหมดนี่รถคันนี้รถคันนั้นรถคันนี้ทำรถตัวเองก่อน
พูดไป
และตัวเองไม่ได้ไปไหนนะเว้ยโคตรแก่
มึงก็พูดไป
โอเคเดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำอะไรกินกันที่นี่นะครับผมว่าจะเป็นไงใครที่บอกว่าคลิปนี้ติ๋มก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ากูฝนมันตกไอ้เหี้ยให้กูไปไหนอะใช่ไหมล่ะ
ได้หน้าฝนหน้าฝน
ฝนมันตกหน้าฝนไอ้เหี้ยแล้วกูแบบ กูเซ็งกูเครียดเพราะกูอยู่แล้ว ฝนมันตกกูไม่รู้จะไปไหนหรือว่า ไปนู่นไหมล่ะ เขื่อนอะไอ้ที่เราไปอะ ไปไหมล่ะเขื่อนระบมหรือคลองช้างคานเอาไงเลือกมาหนึ่งอันไอ้เจม
อยู่ในอู่ดีกว่า
แสดงว่ามึงชอบหนึ่งวันในอู่ซ่อมรถ
โคตรติ๋มมันชื่อยังติ๋มเลย
ในอู่ซ่อมรถ
นี่แหละไปทุกคนเดี๋ยวไปซื้อของนะครับเดี๋ยวเรามาทำอะไรกินกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับผมไอ้เหี้ยแต่มันไม่มีที่ไปจริงๆฝนมันตกเอ้ากูพูดตรงเลยกูไปได้เว้ยแต่กูขี้เกียจ จบไป
เออตรงนั้นอ่ะ
กูไปได้ทุกที่อ่ะบนโลกใบนี้แต่กูไม่ไป ขี้เกียจกูตื่นสายกันด้วยเดี๋ยวกูไปซื้อหมูมาแล้วกูมาย่างเนี่ย10 นาทีอะคลิปอะ มึงรอเลยไอ้สัตว์ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับไอ้ตีอยากกินอะไรพูดมาหนึ่งเมนู
สเต็ก
โอ้ยเหี้ย เกมไหนกินอะไรพูดมา
เบอร์เกอร์ยุง ได้ปะ
เบเกอร์ยุง
ซื้อหมูซื้อหมู เดี๋ยวไปซื้อหมูก่อน
อืม
ที่เงียบๆไปไม่ได้เลยเครื่องไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันพูดไม่ได้มันพูดอะไรอย่างนั้นน่ะบาปนะเว้ย ซื้อหมูก่อน
ยากโกแต่ละที ต้องมานั่งก่อไฟ รสชาติก็ไม่ได้ดีหรอกนะทำให้กูแดก รสชาติก็ชั่วยากคนอื่นเขา แล้วคลิปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ คลิปหนึ่งวันในอู่ซ่อมรถบ้าเปล่า เพราะความขี้เกียจของมึงอะไอ้เหี้ยต้องมายากคนอื่นเขาให้เขาก่อไฟเนี่ยไอ้เนย กูต้องมานั่งก่ออีกเนาะ แล้วทานอยู่ไหนหมดเนี่ย ไปเลยกงมึงนี่แม่ง ก่อไปก่อน
นี่ทุกคนดูนี่ ผมซื้อนี่มาอันนี้คือ เอาจริงมันหมักมาแล้วแหละแต่ว่าเราอยากหมักอีกรอบอันนี้ซี่โครงฮะ ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่
ซี่โครงอันยักษ์อ่ะ
ใช่
นี่ซี่โครงนะครับซี่โครงนี่ดูดิ เยอะก็สวยอะ สวยสัตว์ <laughs> ไอ้นั่นทำอะไรทำความสะอาดเหรอ กินบิงซูไหม บิงซู
แข็งๆเลยน่ะ
นี่นะครับซี่โครงแต่ว่าเราจะคุณเกมเปิดซอสให้ผมนะครับแต่ว่าผมจะใส่ซอสพี่เสือไปด้วยนะครับ เพิ่มความแซ่บนัว
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่า
มึงไม่อยากกินเหรอ เอามาใส่มาเอ้ยล้างมือแล้วนะ นี่ใส่มาใส่มา ใส่เลยใส่เลยโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค นี่ครับนี่ครับ
ละเลงอ่ะ นั่นแหละ
ทาไป เราทาเข้าไป
อุ้ย
มา นี่ขออีกหน่อยขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง
อุ้ย นั่น
โอเค นี่นะครับ
เออ
โหก็น่าแดก
กินกับข้าวน่าจะพอดี
<laughs> อุ้ยสีสวยว่ะอุ้ยเละเลยสัตว์เกมแกะนี้ป่ะนะ อันนี้คือปีกอันนี้คือปีก โหเมื่อยว่ะเมื่อยหลังว่ะ บ้านใครมีร้านนวดมั้งวะอยากนวดอ่ะ
แมงปออ่ะ
เฮ้ยเนี่ยครับ นี่นะครับ อันนี้คือปีกครับ
อันนี้แรงงานหยาบเลยแกงไง
อันนี้คือปีก
โหเขียวเลยอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเนื้อวิวแก๊ก นี่นะครับเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งเท่านั้นใส่มาใส่มาใส่มา มันเป็นปีกแบบไหนวะเนี่ย อ๋อปีกอันเล็กๆโอ้ นี่เราเล็งเลยทั่วเลย นั่นละนั่นละขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงโอเค
โอ้ยมือลั่น
นี่ครับ เราหมักไว้ก่อน อู้เย็นชิบหาย อู้เย็นปวดมืออ่ะ
มึงจะไปจับมันเล่นทำไม
อุ้ยปวดมือปวดมือจริง
เออพอแล้วพอแล้วหมักไว้ นั่นอ่ะ เอาดูมันทำเนี่ยอ่ะมันเอาซี่โครงอ่ะขุดเนื้อไก่ขึ้นมาเห็นไหม
เดี๋ยวกินนะ ซี่โครงเนื้อไก่ นี่ อันนี้คือซี่โครงไก่นะเว้ยมึงคิดว่าไก่ตัวเท่าไหนอ่ะนี่โอเคเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับผม คุณเกมฝากตรงนี้ด้วยครับเรียบร้อยไปเดี๋ยวรอย่างนะครับผม ขอเอ็นดูหน่อยดิเอ็นดูหน่อย
ไม่เอาไม่ต้องมาเอ็นตัวกูไป
มันคืออะไรครับคุณเจมอันนั้นน่ะ
เอ็นไก่ เอ็นไก่หมักกับแป้งโกกิแล้วก็ซอสพี่เสือ ว้าย
นี่มันจะเป็นก้อน
รู้แล้ว
มันจะเป็นก้อน
อะไรอ่ะ
เออเว้ยเออเว้ย
อะไรอ่ะ
มันเป็นก้อนแน่เลย
ก้อนแบบไหน
มันทอดเป็นที่ไหนล่ะ
ทอดให้กินเองเลย
ดูมันด่าพี่เด็กไอ้เจ้าจ้อย
ไปมันไปมัน
พี่ก็ไม่ได้อะไรพี่ไม่ได้โกรธได้อะไรมันเราจะแบบบางทีคำพูดคำจำ ด่าทำไมวะ
ยังว่าเลยนะ
พูดเฉยๆอะ อะไรมันเนี่ย เดี๋ยวกูจะดูดิว่าจะได้แดกดีไหมอะ ดูมันทำนี่นะ
เป็นก้อนมึงก็ฉีกดิ เออ มันเป็นอยู่แล้วกับก้อนน่ะ
ดูมันพูด
โอ้ยแม่งกระทุ
ไอ้ที่นี่ทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยนะเว้ยกูพูดจริงๆเลย
แหม ไม่เคยทอดมึงอ่ะน่าจะย่างเลย
แต่กูก็ไม่ได้โง่ตักเป็นก้อนเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าเป็น
อันไง
มาอันนี้เราก็ลอง
กูอะ
test เขาลอง test ก่อน
ลองเทสมันคือมันควรลองทีละชิ้น
เขาลอง test ก่อน
ไม่สั่นนี่มึง
ดูกูด่าหน้ามึงแน่
มันเถียงทำไมวะ
นี่ก็ต้องทำแบบนี้ทีละอันจุ่มเข้าไป
มึงต้อง แล้วมึงไม่ทำ
แล้วไม่ทำอ่ะ
โหสีเหลืองโคตรน่ากินอ่ะ
เดี๋ยวจานก่อนเอาจานก่อน
ได้มา
ตอนกินเปล่านี่ครับอันนี้เป็นลาบอีกหนึ่งอันนะครับอีกหนึ่งเมนูนะครับผมลองครับคุณตีครับนี่แล้วก็นี่เป็นหนังไก่ครับ
อือฮึ โอ้โห
เอ็น
เอ็นไก่กินไหมก่อนลองชิม
เอ็น
อู้เดี๋ยวตบ
อื้อหือ
เป็นไง แซ่บนะ
อร่อยมาก
นี่นะครับผมเฮ้ยแต่ว่ามันยังอันนี้นี่ต้องตัวนี้เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ลง
อื้อหือ
นี่ทุกคนดู เดี๋ยวผมจะเอา ตัวนี้ลงนะครับนี่อันนี้อันที่หมักไว้นะครับโอ้ยมันมีอีกสองอันนี่หว่ามีอันนี้ มันย่างฝั่งไหนก่อนวะเอานี้ เห็นไหม นี่นะครับทุกคนดูเอานี้ลง หนึ่งวันในอู่ซ่อมรถนี่คลิป น่าแดกอ่ะ
อ้าวครับคุณปาล์มตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
มึงทำเสียงดีๆเดี๋ยวกูจะตบให้
ไอ้ทำไม
มาอุ้ยควันเหี้ย อันนี้อร่อย
กินยัง
อันนี้อร่อยจริงกินแล้ว
กินให้คนดูดิ
นี่ครับมันเป็นซี่โครงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู แต่ว่าเนื้อแม่งอะน้อยแต่ว่ามันอร่อยคุณตีครับ มานี่มา เดี๋ยวผมจะให้คุณชิมอันนี้
คืออะไรหรอ
ซี่โครง อุ้ยร้อน
แล้วมันต้องแท้เหรอ
ไม่ต้องแท้หรอก
เออแท้เท่ดีนะเอาดิ
มืออย่างดำ
เสียงรถแดงไหม
น่าจะใช่
มีเดียมอ่ะปาม
ใช่จะกินได้นี่เป็นอย่างเงี้ย
ดูมันเบิ้ลดูมันเบิ้ลเนี่ยมันถึง
ขอแบบที่มัน
มันถึงมีเรื่องอ่ะมันถึงมีเรื่องตลอดเห็นไหม ชอบขับรถเบิ้ลเบิ้ล
มาเว้ย
ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวกูขอเกียร์หน่อยแล้ว นี่ดู โอ้ยร้อน
ทำไมครับพี่
หวัดดียังอ่ะ
สวัสดีครับไม่ถาม
อย่าไปเบิ้ล
มาถาม
นี่มือเลอะเปล่า
เลอะ
นี่ครับ
เฮ้ย
อันนี้มันหวานอร่อยสวัสดีครับคุณไนท์
หอมอ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขอให้คุณชิมอันหนึ่งนั่นอุ้ยอันนี้
โคตรหอมเลย
เอออันนี้หอม ผมอาจจะอยากให้คุณลองนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ลอง
ซี่โครงเหรอ
ซี่โครงซี่โครง
อร่อยป่ะ
นี่ซี่โครงมันเป็นซี่โครง
อร่อย
โครงหมู อร่อยไหม
อร่อย
แล้วคุณจะไปไหนครับเนี่ย
ไม่วงไพ่แล้วคุณโทรมามีอะไร อ้าว มันไม่ฟังผมเลย
น้องก็ถามว่าโทรมามีอะไร
แล้วการโทรไปมันต้องมีอะไรด้วยเหรอ
อ้าว มันพูดแบบนี้หมายความว่าไงพี่บาม
มันแบบมัน น้องมาแค่ถามมันที่น้องมันจะสื่ออ่ะมันสื่อประมาณว่าโทรไปอ่ะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าแบบบางทีแบบเฮ้ยพี่มีเรื่องหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องมันจะได้แบบเตรียมตัวเตรียมการเตรียมใจถูก
ถ้าพูดอย่างนี้ก็เข้าใจกัน
สรุปว่ามีอะไรไหม
นั่นแหละผมถามแค่นั้นเลยพี่ว่าเป็นไรเห็นอยู่ๆโทรมา
น้องบอกก็เห็นอยู่ๆโทรมาเพราะปกติแบบเฮ้ยไม่ค่อยได้โทรนานทีโทรเหมือนโทรมาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมีเรื่องหรือเปล่าเดี๋ยวน้องมันจะถามอ่ะ
อันนี้เข้าใจได้
ลองถามพี่ใหม่
โทรมาใหม่ครับพี่สรุป
แล้วการที่โทรไปมันต้องมีอะไรด้วยเหรอ
พี่สรุป
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่มึงนะอยู่ที่อีเหี้ยนี่แหละ
แม่สวัสดีจ้าสวัสดีครับแล้วทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ก็ทำอะไรกินกัน
ข้าวกินเหรอ
ชิวๆตามสไตล์เด็กหอ ไปไหนเนี่ย
ผมจะไปบ้านเจ๊
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้กระสับกระส่ายหิวต้มยังไงไม่รู้แสบคอ
เลิกได้แล้ว
แสบคอต้องกินอันนี้ พอที่เสือให้กินแม่ดกโชว์หนูกันเลยเดี๋ยวหนูตามมากินทีหลัง
เลิกแล้วไหว พวกพี่เลิกกันหมดแล้ว
หรือว่า
ได้ชั่วโมงนึงให้เกมไปที่นี่เนี่ย
ทนได้แค่ชั่วโมงเดียว
ไป ขอเอ็นดูหน่อยดิ
เจอกันหนาวไม่ค่อยมีเลย หยอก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 พี่บังไปละ
เจอกันเจอกันเจอกัน
ที่กองหนึ่งสิ
ยินดียินดีถ้าเองหิวอะไรมาเลยที่นี่พร้อม support ซี่โครงหนึ่งซี่
โอเคจัดไป
เจอกันเจอกัน แอะแอะแอะ เชิญ
เจอกันเจอกันเจอกัน
ไป
โอเคครับผม
แล้วเมื่อกี้เห็นวนไปรอบนึงแล้วเข้ามาทำไมเนี่ย
ก็แวะมาดูไง
ได้กลิ่นซี่โครงเหรอ
ไม่ได้กินอะไรหรอกเห็นทำอะไรกันอยู่ก็เลยแวะมาดู ก็จะโทรมาแวะมาถามพี่เขาด้วย
เอาถามพี่เขา
เมื่อตอนเย็นโทรมาไหมพี่
แล้วการที่กูโทรไปแล้วมันมีอะไรมากมายครับ
อ่ะไป
แค่นี้แล้วพี่
เดี๋ยวไว้เจอกันนี่
โอเค
เดี๋ยวฝากโอนค่าซี่โครงกันหน่อยนะเมื่อกี้นี้
เท่าไหร่ครับ
101หารกัน เจอกันโชคดี ไอ้ยังจะตลกแดกหน่อย ไปมาหาคุณตีด้วยคุณตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรครับเนี่ย
กำลังนำรถนะครับ
นี่นะไอ้ที่ทำอะไรอ่ะ
ทำเปลี่ยนกล่อง ไล่ไฟใหม่ ทั้งคันเลย แล้วก็เปลี่ยนจอด้วยมีจอเท่ๆมานำเสนอ
ไปรอปู่ตี 5:30 ตี 5 รอปู่เฮ้ยทำไมมันเหมือนของเล่นจังวะทำไมจอมันติ่มอย่างเงี้ย ทำไมจอมันเป็นอย่างเงี้ย
มีบอกเกียร์หมด
ทำไมจอมันเป็นอย่างเงี้ย
จอมันต้องเปลี่ยนเนี่ย
ติด125ได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าไม่ได้
เฮ้ยเมื่อก่อนกูฮิตใส่กันนะเว้ยจอเนี่ย จอดิจิตอล เดี๋ยวทุกคนมาดูนี่ก่อนมาดูรถผม นี่ครับรถผมมันมีปัญหาเกี่ยวกับแบตใช่ไหมคุณตี
ใช่ครับแบตหมดเลยพังเลย
แบตมันพังแล้วก็ไอ้ประกับเหรอ
ใช่ประกาศ
ประกับซ่อมยัง
ยังเดี๋ยวเอาของแม่บ้านมาใส่
แบตพังประกับพังก็เลยต้องเปลี่ยนอันนี้แบตใหม่ใช่ไหม
ใช่
นี่ทุกคนมาดู
เบิกใหม่หมดเลยนะครับของไลออนนะครับไม่ใช่ของกากๆนะนี่ของโรงงาน
ขอของแบรนด์มาเลยใช่ไหม
ไลออนผลิตเลยอันนี้ลูกละ1,100
1,100ประมาณ 7,000 กว่า
7,700
7,700นี่แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับผมไอ้ประกับเดี๋ยวลูกกำอยู่ไหน พังหมดเลยเหรอ
เนี่ย
ใช้อะไรไม่ได้เลย
พัง ใช่
นักซิ่งมันต้องอย่างนี้แหละ มานี่ประมาณนี้
ระเบิดตูมตามย้ายกล่องมาไว้ตรงนี้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะได้ใส่ของได้เยอะไงรถเป็นรถใช้งานแล้วตอนนี้ แม่ไว้ข้างหลัง
อ๋อโอเคโอเคไม่ได้แต่งอันนี้ผมไม่ได้ขับเพราะผมยกให้นะครับผมแล้วครับก็เลยไม่ได้ใช้เลย กูหาซื้อใหม่ ครับแม่งเวสป้าแล้วรถมึงไปไหนเนี่ย
อยู่บ้านเอื้อ
ใครทำพัง
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
อย่างแต่พรุ่งนี้ก็ต้องไปป่าให้มันอีก
กี่บาท
ไม่คิดตังค์กันเองชิวๆ
แล้วมึงคิดของกูทำไม
โอ้ยสัตว์ให้กูจ่าย 7,000 กว่าบาทเนี่ย
โอเค
นี่ประมาณนี้ครับชิวๆครับวันนี้ก็ ไม่อันนี้เอาสาระไม่ได้คนตีนะคือที่ไม่ได้ไปอ่ะฝนมันตกอันนี้สาระเลย
ผมใช่ผมตก
ฝนมันตกตั้งแต่เช้าก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนครับ
นัดกันว่าจะไปที่ไหนนะ
มันจะเป็นน้ำตกเป็นอะไรอย่างเงี้ยสวยๆที่ปราจีนอาทิตย์หน้า
เออ อาทิตย์หน้า
ไอ้ส้ม
ว่ากัน
อาทิตย์หน้านะไอ้ส้มเดี๋ยวกูจัดให้คลิปชั่วโมงหนึ่งจริงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปแคมป์เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมของเตรียม อะไร
ค้างคืนไปเลย
ค้างคืนเฮ้ยอันนี้คือมันฝนมันตก
เออ อืม
เลยก็เลยแบบโอเคชิวๆในอู่ชื่อคลิปว่าอะไรนะ
ใช่ หนึ่งวันในอู่
โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะ
อืม
1 ชั่วโมงเดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยว search หาข้อมูลแล้วก็จองที่พักอีก 2-3 วันเดี๋ยวจองที่พัก
เราอยากไปมากที่สุดก็คือนครนายกนะเว้ยมันสบายใจนะ
ว่าที่นั้นน่ะดีไม่แพงด้วยล่าสุดที่เราไปอ่ะไม่แพงด้วยที่พักอ่ะแล้วแบบชิลจัด
โคตรถูกใช่ แล้วมันมีแต่บ้านเราอ่ะ
อ่ะ เออไม่งั้นก็อาจจะ พักที่นั่นแล้วเราก็ไปทำ activity ต่างๆ
อ่า
เอออย่างนั้นอาจจะไปไวหน่อยเอออย่างนั้นได้
แล้วอยู่ใกล้ด้วยอืม โอเค
เพราะว่าที่นั่นอะผมรู้สึกว่าแม่งแบบอาจจะไม่ได้แบบที่นอนมันก็ไม่ดีมันก็คือบ้านๆนี่แหละแต่หมายถึงว่าเรื่องราคาเรื่องแบบแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยแบบแล้วแบบชิลๆมันมีหลังเดียวไง
ใช่
ก็เลยแบบโอเค เจอกันครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะไปคลิป1 ชั่วโมงเดี๋ยวจัดให้เลย
อืม
คลิปนี้ก็ชิวๆกันไปนะครับแล้วก็ใครสนใจสินค้าอะไรนะครับอันนี้เสื้อคอลเลคชันใหม่กางเกงมีหมดนะนี่
อืม
นะครับแก้วน้ำอะไรก็ลองไปดูได้ใน TikTok Shop นะครับหรือว่าใน IG ใน Line Official อะไรมีหมดเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
อืม
บ๊ายบาย